คุณกำลังฟัง Living Well Podcast ช่องสุขภาพที่คุณวางใจ โดยโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Living Well Podcast episode นี้เราอยู่กับคุณหมอเฉพาะทางโรคภูมิแพ้ในเด็ก ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิติมาเวชกิจกุลอีกแล้วนะคะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องหยิบเรื่องภูมิแพ้มาพูดกันบ่อยๆ ก็ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยเราเจอเด็กที่เป็นโรคภูมิแพ้เยอะขึ้น จึงต้องหยิบเรื่อง topic นี้ค่ะมาพูดกันบ่อยๆ ช่วงนี้หลายๆท่านอาจจะได้ยินเรื่องวัคซีนกันบ่อย โดยเฉพาะวัคซีนโควิด วัคซีนไข้หวัดใหญ่ หรือแม้กระทั่งวัคซีนปอดอักเสบนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย วันนี้เราอยากจะพาไปรู้จักเรื่องวัคซีนภูมิแพ้กันค่ะ เดี๋ยวไปฟังคุณหมออธิบายกันดีกว่าว่าการรักษาภูมิแพ้ด้วยวัคซีนเนี่ยมันมีจริงหรอ แล้วถ้ามันมีเนี่ยมันคืออะไร เหมาะกับใคร แล้วมันมีกลไกการทำงานยังไง ไปฟังคุณหมอกันเลยค่ะ
การให้วัคซีนรักษาโรคภูมิแพ้เป็นการให้สารก่อภูมิแพ้ที่ผู้ป่วยแพ้เข้าไปในร่างกายทีละน้อย โดยจะค่อยๆเข้าไปปรับภูมิคุ้มกันในร่างกาย ในช่วงแรกอาจจะให้ยาทุกๆสัปดาห์ แล้วค่อยๆยืดออกจนเป็นสัปดาห์ละครั้ง การรักษาโดยวิธีการนี้จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น และสามารถลดปริมาณยาที่ใช้ในการรักษาลงได้ แต่การรักษาโดยวิธีการนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาต่อเนื่องนานประมาณ สามถึงห้า ปีค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่เหมาะสมในการรักษาโดยวิธีการนี้ ได้แก่ผู้ป่วยที่มีอาการเยื่อบุจมูกอักเสบจากภูมิแพ้หรือแพ้อากาศ มีอาการเยื่อบุตาอักเสบจากภูมิแพ้ ผื่นผิวหนังอักเสบจากภูมิแพ้และโรคหืด แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาค่อนข้างนาน เราจึงมักจะพิจารณาให้การรักษาในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงและใช้ยาควบคุมอาการแล้วยังไม่สามารถควบคุมอาการได้ หรือใช้ยาควบคุมอาการได้ แต่ไม่สามารถปรับลดขนาดยาลงได้
แล้วการฉีดวัคซีนภูมิแพ้มีผลข้างเคียงไหมคะ แล้วถ้ามีเนี่ยรุนแรงแค่ไหนคะคุณหมอ
เนื่องจากการรักษาวิธีการนี้เป็นการนำสารก่อภูมิแพ้ที่ผู้ป่วยแพ้ใส่เข้าไปในร่างกาย ดังนั้นอาจจะมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นได้ เช่น มีอาการบวมแดงบริเวณที่ฉีดหรือถ้าผู้ป่วยมีอาการแพ้รุนแรง อาจจะมีผื่นลมพิษขึ้นทั้งตัวหรือความดันตกได้ ดังนั้นการรักษาด้วยวิธีการนี้ต้องมีการสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ และไม่สามารถทำในเด็กที่อายุน้อยกว่า ห้า ปีได้ เนื่องจากการสังเกตอาการแพ้ดังกล่าวจะสังเกตได้ค่อนข้างยาก
อยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครองหรือใครที่รักษาภูมิแพ้เรื้อรังมานานไม่หายเนี่ย แล้วสนใจการรักษาภูมิแพ้ด้วยวัคซีนนิดนึงค่ะ
วัคซีนรักษาโรคภูมิแพ้จะทำให้ผู้ป่วยอาการดีขึ้นและสามารถปรับลดยาลงได้ ซึ่งเมื่อรักษาครบระยะเวลา สามถึงห้า ปี ก็จะมีผู้ป่วยอีกจำนวนหนึ่งที่อาการหายขาดจากโรคภูมิแพ้ได้ แต่ผู้ป่วยอีกจำนวนหนึ่งอาการก็จะดีขึ้นค่ะ หากท่านหรือบุตรหลานของท่านมีอาการภูมิแพ้ค่อนข้างรุนแรง แนะนำให้พบแพทย์เพื่อจะได้รับการตรวจวินิจฉัยและพิจารณาเรื่องการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ